สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนนะครับ อันนี้จะเป็นขั้นตอนในการขึ้นตัวสร้อย เส้นนี้นะครับราคาทำเสร็จ ก็ล้านนิดๆนะครับ ขนาด ยี่สิบ บาท สร้อยคอลายโซ่ตันนะครับ เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนที่สำคัญก็คือในการขึ้นตัวสร้อยนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วที่เราทำการหมุนห่วงแล้วก็ตัดห่วงเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะทำการ ขึ้นตัวสร้อย วิธีการขึ้นตัวสร้อยจะใช้ การจับคู่นะครับ การจับคู่นะครับ เป็นสร้อยลายโซ่ตัน จับคู่จับคู่นะครับ ปากชนปากนะครับ ปากห่วงก็คือช่วงนี้ ครับ จับชนกันนะครับ จับคู่ แล้วเราจะทำการเชื่อมนะครับ ไม่ให้มันสร้อยขาดนะครับ ไม่ให้สร้อยมันขาด การจับคู่นะครับ การขึ้นตัวสร้อยก็ต้องแต่งปากห่วงนะครับ ให้มันเสมอ ไม่ให้มันเผยอไปข้างใดข้างหนึ่งนะครับ เป็นการเก็บปากห่วงนะครับ สร้อยจะได้สวยงาม สำหรับท่านใดมีข้อสงสัยก็เกี่ยวกับเรื่องทองก็คอมเมนต์สอบถามใต้คลิปได้นะครับผม ความรู้ในช่องมีมากมายนะครับ ลองเข้าไปค้นหากันดูนะครับ ใน playlist นะครับ จัดเรียงเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ทุกขั้นตอนในการทำนะครับ ข้อแนะนำต่างๆนะครับ ความรู้ดีๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องทอง นี้จะเป็น ขนาด ยี่สิบ บาทความยาวนะครับ ทำเสร็จจะอยู่ความ <coughs> ความยาวทำเสร็จอยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ สวมหัวได้นะครับ ไม่ต้องแกะตะขอ ความใหญ่ของตัวสร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองวัดดูนะครับ ความใหญ่ก็จะอยู่ที่ สิบมิลนะครับ ความกว้างความใหญ่ของตัวสร้อยอยู่ที่ สิบ มิล สิบ มิลพอดีเลยนะครับ ความใหญ่ตัวสร้อยนะครับ สำหรับความใหญ่นะครับของลายโซ่ลายตันนะครับ ความใหญ่จะขึ้นอยู่ขึ้นอยู่กับ ความยาว ถ้าเป็นลายโซ่ตันนะครับ ยิ่งสั้นนะครับ ความความสั้นสร้อยสั้น ตัวสร้อยก็จะใหญ่ ถ้าความยาวยาวนะครับ ตัวสร้อยก็จะเล็กลงนะครับ ความแข็งของห่วงก็พอสมควรครับ ต้องใช้ครีม ปกติทั่วไปเราก็จะใช้ตัวนี้ร้อยนะครับ ถ้าขนาด ตั้งแต่ สอง บาท บาทหนึ่ง สอง บาทยัน ห้า บาทนะครับ ก็จะใช้ตัวที่หนีบ ถ้าใหญ่เราก็ต้องใช้ครีมนะครับ เพราะว่าตัว ตัวห่วงมันจะแข็งนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวลวดมันเบอร์ใหญ่ อันนี้ ยี่สิบ บาทนะครับ ส่วนเส้นนี้ อันนี้ก็จะเป็นขนาด หนึ่ง บาทนะครับ อันนี้จะเป็นขนาด หนึ่ง บาทนะครับ ที่เห็นนี่ครับ เส้นเล็ก เปรียบเทียบให้ดูนะครับ ต่างกันลิบลับนะครับผม ที่เห็นกองอยู่นี้นะครับ กองแค่นี้เองนะครับ แต่ถ้าคิดเป็นเงินแล้วนะครับ ล้านนะครับล้านนิดๆนะครับ ที่กองอยู่นี้แค่กองนิดเดียว แต่ถ้าเป็นเงินแล้วก็ล้านกว่า ช่วงนี้ราคาทองถือว่าสูงนะครับ แต่ก็ยังมีเส้นใหญ่นะครับ ลูกค้าก็ยังสั่งเส้นใหญ่ ราคาทองนะครับ สูงลิบลิ่วนะครับ มีแนวโน้มว่าจะขึ้นไปอีกนะครับ ด้วยสถานการณ์รอบโลกนะครับ ทองมันไม่ขึ้นอยู่กับเมืองไทยที่เดียวนะครับ ขึ้นอยู่กับทั่วโลก เพราะว่าทองมันเป็น สินทรัพย์ที่ เรียกว่าขายได้ทั่วโลกนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ถ้าถูกใจก็ช่วยกันกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องนะครับผม มีข้อเสนอชี้แนะอะไรก็คอมเมนต์สอบถามใต้คลิปได้นะครับผม หรือท่านใดมีความรู้นะครับ ดีๆเกี่ยวกับเรื่องทองก็คอมเมนต์นะครับ ให้กับ ท่านอื่นได้รับรู้รับฟังกันนะครับผม คอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปได้นะครับ ท่านใดสนใจจะสั่งทำนะครับ เช่นเคยนะครับ เรารับงานนะครับ ผ่านหน้าร้านทองนะครับ เราไม่รับงานส่วนตัวนะครับ เพราะว่าทางโรงงานจะไม่มีตัวยี่ห้อนะครับ อย่างที่เคยบอกนะครับ การซื้อขายทองนะครับ เขาดูที่ ยี่ห้อนะครับ ในตัวที่ตัวสร้อยเป็นหลักนะครับ ของเรานี่ <coughs> ยี่ห้อร้านนี้การันตีนะครับ เปอร์เซ็นต์ทอง เป๊ะแน่นอนนะครับ ไม่มีขาดนะครับ มาตรฐานสคบกำหนดเลยนะครับ ร้านทองแต้จิ้นเส่งนะครับ อยู่เจริญกรุงซอยหนึ่งนะครับ ท่านใดสนใจก็คอมเมนต์สอบถามกันได้นะครับผม การขึ้นตัวสร้อยก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม เราชมคลิปต่อไปนะครับ ดูดิครับว่าขั้นตอนจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผม เสร็จออกมาแล้วจะสวยงามแค่ไหนนะครับ อย่าลืมติดตามชมในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ มาให้ดูนะครับว่าการขึ้นตัวสร้อยเป็นแบบไหนนะครับผม ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม รับฟังนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีและขอบพระคุณทุกท่านครับผม